วันนี้เรามาดูชุดถุงลม Magicair ถังสแตนเลสปั๊มแท้ Viair ใน Alphard สีดำกันบ้างนะครับ คันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จของทางร้านเช่นเคยนะฮะ เป็นโช้คสตรัท H-Drive ปรับแข็งอ่อนได้ สามสิบ ระดับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ ระดับวิ่งครับ คันนี้ขอบอกว่ามาไกลจากนราธิวาสกันเลยทีเดียว ขอให้ใจรักนะครับ ทางเราจัดให้วันเดียวจบเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีล้อ W WORK ลายใหม่ล่าสุดของ CVS นะครับ ขอบ ยี่สิบ พร้อมยาง สองสี่ห้า สี่สิบ ยี่สิบ Toyo แอล ยู ทู นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์สูงสุด ยกได้เท่า standard เลยนะครับ กลับมาที่ระดับวิ่งครับ อันนี้ก็จะเมมไว้วิ่งใช้งานนะครับ เบอร์หนึ่งครับ อันนี้ก็จะเมมไว้เป็นเบอร์วิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ จบคันที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ของในกลุ่ม Alphard Vellfire นะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ